ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime ที วี เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
ว่องไว ปรวัตรแขกสินธรและสมศรีภูศรีนะครับ มวยคู่นี้นี่ไฟล่าสุดที่ชกกันโอ้โหเบียดกันสนุกมากนะครับก่อนที่เพชรพงศธรจะเฉือนเอาชนะไปอย่างสนุกนะครับมาเจอกันในครั้งนี้ก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าเกมการชกความเร้าใจไม่น้อยกว่าไฟที่ผ่านมาแน่ครับ
เขาบอกว่าประเภทร้อยปอนด์ร้อนวิชาครับเอกมวยดังเลยครับสเก็ตดาวสอยุพินดานะครับ
ครับ เริ่มจะมีซ้ายหน้าแล้วก็มีศอกด้วยนะครับต้นต้นเกมของ เสือสองเลครับ ส่วนเพชรพงศธรก็ตามสไตล์อยู่แล้วครับเล่นลูกฝีมือครับฉาบฉวยเก็บกันบังโต้ครับแยก
บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัด บริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย ขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตักเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมยาดมตาไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมบริษัทแฮนดูโรไทยแลนด์จำกัดปั๊มน้ำแฮนดูโรทนแกร่งแรงประหยัดคุ้มค่ารับประกันสองปีสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด เก้า แปด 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 เก้า ขอขอบพระคุณครับ
ยังคงเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมโอ้โห นี่แหละครับจังหวะนี้นี่เรียบร้อยเลยครับโดยเฉพาะลูกสุดท้ายนี่เต็มเต็มครับเรียบร้อยเลยครับกรรมการยุติการชกเดี๋ยวดูภาพช้ากันอีกทีครับ
นี่ครับ มา ประมาทเผลอแวบเดียวครับมาเดี๋ยวมาดูครับว่าโดนอะไรครับโอ้โหเพชรพงศธร
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime ที วี